สวัสดีจ้าวันนี้มาทำกล้วยฉาบจ้า กล้วยฉาบกล้วยฉาบจ้ะ กล้วย เอามาฝานแล้วก็ ทอดเลยจ้ะไม่ต้องตากทอดเลยจ้ะมาเบิ่งทอดตอนทอดจ้ะ มันทอดเสร็จแล้ว มันกำลังทอดอุ้ยฝาไปเลยเรียบใหม่ จ้ะ มันกรอบแล้วก็เอาออก มาต้องให้มันใหม่เด้อ กรอบเหลือง เฮ็ดหวีหนึ่ง เฮ็ดกินพี่น้อง กล้วยมันนั่นแก่หลาย อยากกินอ่าบัดนี้เคี่ยวน้ำตาลจ้ะ พักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ พักไว้มันสะเด็ดน้ำมัน เคี่ยวน้ำตาล น้ำตาลไปโรย น้ำเยอะไปหรือเปล่าเนาะ น้ำเยอะอยู่ด้วยเนาะ เยอะไปอยู่ เคี่ยวน้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็จะน้ำตาลไปโรย เอาออกอีกก่อน แล้วก็ใส่เทรุ่น น้ำมันหลายพอ มาดูไทย เคี่ยวน้ำตาลจับดีๆ ปล่อยให้น้ำตาลมันฟดก่อน เดี๋ยวนี้ไปเทก่อน โอเค วีนึงก็ได้หลายเติบ น้ำตาลมาละ ทำกล้วยฉาบอันนี้ทำกล้วยหิมะ วิธีทำกล้วยฉาบ เคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ไปโรย น้ำตาลมันเดือด น้ำตาลอยู่นี่ก็จะเอาไว้ทำ ทำมันหลังอีก เคี่ยวน้ำตาล มันเหนียวเหนียวจังหน่อย ตาลให้มันเหนียวเหนียวจังหน่อย ดูหม้อเนี่ย น้ำเดือดบุ๊บบุ๊บเลย เอาน้ำตาลไปโรย ทำกิน ทำกินทำขายก็ได้ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดขายพี่น้องเอ้ย นี่บ่มีเวลา เฮ็ดกิน อยากกินกล้วย จะเอาไหม อืมก็มาเฮ็ดกล้วยฉาบกล้วยทอด เจียวน้ำตาล น้ำตาลแล้วก็เอาไปโรย กล้วยฉาบเนาะ แซ่บทอดใหม่ๆมาหอม กรอบหอม ใช้เวลาเคี่ยวสักหน่อย อุ้ยใส่น้ำหลายโพดใส่น้ำน้อยๆเจาะ ว่าไอ้บักอันกล้วยเฮาบ่หลาย มันจะนี่หรือยังไปเดี๋ยวไปดูดิ ลองเอาไปราดดูสิ ราดเลยเดี๋ยวมันแห้งมันก็จะขึ้น จับเจ็ด เอาขึ้น ราดน้ำตาลเลย น้ำตาลมันจามแล้วก็จะขึ้นเป็นเกล็ด นี่มั้ย ชิมอร่อยไหม ชิมชิมชิม อืมอร่อย กรอบพี่น้องกรอบ อร่อย อร่อยข้าวเกรียวมันน้ำตาลมาราด พอแล้ว อะไรกันก็ราดหมด ไป น้ำตาลมันเย็น ไปดูขั้นตอน ราด ราดไปเลย เดี๋ยวเพื่อนจะกล้าม จับ เฮ็ดกินกันเด้อจ้า ทำกินทำขายก็ได้ แซ่บหวานหอม เขาเฮ็ดเองหวานกรอบดีกล้วยก็หวานแซ่บ ไม่ต้องเฮ็ดหวานมาก เพราะไอ้ไม่ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel นี่พามาเฮ็ดกล้วยฉาบ บ่มีเวลาเลยเฮ็ดยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า